ครับ สวัสดีครับ ทวีนะครับ มื้อนี้เอาไม้ใส่เตาครับ ครับ ไป พาไปเบิ่งครับ เบิ่งไม้ครับ นะครับ นี่นะครับไม้ มื้อนี้กะว่าสิหยุดนะครับ แต่ว่าย้านฝนลงมาอีก เพราะว่ามื้อนี้วันสงกรานต์นะครับ ก็อยากได้พักผ่อนแหน่ แต่ว่าปกติแล้วก็สงกรานต์เฮาก็ได้หยุดกันเนาะ แต่ว่ามื้อนี้เป็นระยะวิกฤตอยู่ ก็เลยบ่ได้หยุดเล่นสงกรานต์ ก็เลยเฮ็ดงานดีกว่า เตรียมไม้ไว้ใส่เตา เพราะว่าย้านฝนลงมาอีกครับ หายห่วง มื้อนี้แดดดีก็เลยเอาไม้ใส่เตานะครับ คลิปนี้ก็สิลองเอาไม้ใหญ่ใส่เตานะครับ ให้เพื่อนๆเบิ่ง เผาเบิ่งว่าไม้ใหญ่ขนาดนี้ เตาเผาของผมนี่สิเผาได้บ่จั่งซี้นะครับ ประโยชน์สิได้รู้กันว่า ไม้ขนาดใหญ่เนี่ยสิเผาไหม้บ่จั่งซี้นะครับ อันนี้คือประโยชน์ของคลิปนี้นะครับ ให้เพื่อนๆเบิ่งว่าประสิทธิภาพของเตานะครับ ว่าไม้ใหญ่ขนาดนี้เขาสิเผาไหม้บ่จั่งซี้นะครับ เพราะว่าผมก็เคยเผามาหลายรอบแล้วนะครับ วิธีการเผาไม้ใหญ่ แต่ว่าผมรายละเอียดอิหยังผมก็บ่ทันได้ลงชัดเจน มื้อนี้ก็สิเอาไม้ใหญ่ลงให้เบิ่งนะครับ ว่าสิเผาไหม้เบิดบ่จั่งซี้นะครับ เพื่อนๆก็สิได้รู้นะครับ ว่าประสิทธิภาพของเตาเฮามันเป็นจั่งใดนะครับ สิได้รู้ไว้นะครับ ไม้นี่ก็เป็นไม้มะขามนะครับ ความใหญ่ก็ใหญ่ครับ ประมาณ 7-8 นิ้วขึ้นไปครับ ตามภาพที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ใหญ่ครับ นะครับ แต่ว่าเป็นไม้แห้ง เก็บไว้โดนนะครับ บ่ได้เอามาเผาจักเทื่อ มื้อนี้ก็ได้โอกาสนะครับ มันแห้งไปเรื่อยๆ มันก็บ่ดีครับ มันเก่าหลายนะครับ ขั้นตอนก็ปกตินะครับ บ่มีหยังยากครับ เพราะว่าผมสอนไปแล้ว อันนี้ก็เอามาถ่ายทำให้เพื่อนๆเบิ่งซื่อๆ แต่ว่าบ่ได้ชี้แจงหยังหลายดอกครับ เพราะว่ามัน ของนั่นครับ เพราะว่าเคยทำมาแล้วนะครับ ก็เลยบ่อยากบอกหลายครั้งนะครับ แต่ว่าก็ไปเฮ็ดไปตามขั้นตอนปกตินะครับ บางทีเพื่อนๆ เขามาเบิ่งใหม่ก็สิได้รู้นะครับ คือประโยชน์มันแบบนี้นะครับ ที่ผมเฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ขั้นตอนต่างๆ ก็เบิ่งเอานะครับ เพราะว่าคลิปที่ผมเคยสอนการเอาไม้ใส่เตาผมก็มีแล้วนะครับ แต่ว่าคลิปนี้ก็เฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆ ไปเรื่อยๆ นะครับ เพราะว่าเป็นการเอาไม้ใหญ่ใส่เตาซื่อๆ ว่ามันสิไหม้บ่จั่งซี้นะ เพราะว่าไม้ขอนใหญ่ๆ ปกติเขาก็บ่เผากันหรอกในเตาชนิดนี้ แต่ว่าผมสิเผาให้เบิ่งนะครับ ผมก็รู้ว่ามันเป็นแบบใดนะครับ แต่ก็ใช้เวลาโดนขนาดใดนะครับ แต่ว่าผมก็สิมาพิสูจน์ให้เพื่อนๆ เบิ่งครับ เป็นคลิปพิเศษนะครับ การเผาไม้ใหญ่นะครับ ปกติเขาสิผ่าก่อนนะครับ ใหญ่ขนาดนี้ เพราะว่าหนึ่ง การจัดเรียงไม้ก็ลำบากครับ บ่ให้เฮ็ดนะครับ แต่ว่ามื้อนี้ผมสิเฮ็ดโชว์ซื่อๆ ครับว่า ผมสิโชว์เผาไม้ใหญ่เบิ่งซื่อๆ ครับ เฮ็ดให้เพื่อนๆ เบิ่งนะครับ มีแต่ไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็มาเบิ่งกันว่าประสิทธิภาพของเตาเฮาขนาดเนี้ยสิเผาได้หลายปานใดนะครับ การเรียงไม้ก็ปกตินะครับ นะครับ เนี่ยมีแต่ไม้ใหญ่ๆ ครับนี่ เห็นบ่ ใหญ่ครับนี่ นะครับ มาพิสูจน์กันนะครับ ผมก็อยากให้เพื่อนเห็นนะครับ ว่ามันสิไหม้เบิดบ่ ถ้าไหม้เบิดจั่งซี้ก็สิได้เฮ็ดกันนะครับ ถ้าไผอยากเฮ็ด คือลางเทื่อเฮาผ่า บ่อยากผ่า ผม มันยากนะครับ เวลาผ่า บางทีไม้มันมีตาหลายก็บ่อยากผ่ามันล่ะ เผามันแบบขนาดนี้เลย ผมก็สิได้เฮ็ดให้เบิ่งนะครับ ในรายละเอียดต่างๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เบาๆ นะครับ บ่มีหยังหลาย วันสงกรานต์ บ่ได้ไปไสก็เฮ็ดงานคือเก่าล่ะครับ บ่ได้หยุด เพราะว่าฝนฟ้าก็ลงแล้วครับ ทางภูเก็ตเฮา ครับ มื้อนี้ก็คือสิบ่ได้เผาให้เบิ่งดอกครับ เพราะว่ากว่าสิเรียงไม้จัดไม้ใส่เตาก็ ค่ำแล้วครับ ปาเข้าไปบ่าย 2 บ่าย 3 แล้วครับ ถ้าเผาก็พุ้นแล้ว ตี 1 ตี 2 ตี 3 พุ้นแล้วครับ สิได้นอนนะครับ ถ้าเดี๋ยวโอกาสดีๆ อีก 2-3 มื้อผมสิเผาให้เบิ่งนะครับ เดี๋ยวผมสิลงคลิปให้เบิ่งนะครับ ท้ายคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายสำหรับคลิปนี้นะครับ ก่อนจากกันก็ขอเสนอภาษาอีสานคลิปละคำครับ คลิปนี้ขอเสนอคำว่า โส่งนะครับ โส่งขายาวกะกางเกงขายาว โส่งขาสั้นกะกางเกงขาสั้นนะครับ โส่งนะครับ ครับ สวัสดีนะครับ คลิปนี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับ